ที่ทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้กำลังนุ่น้อยปาน,นากำลังเดินทางที่เครือเนาะข้ามไปซื้อ,อเครื่องอยู่ดานหรือว่าดานห้วยห้วยลึกหรือว่าบ้านบ้านห้วยลึกเนาะเพื่อจะไปซื้อเครื่องเนาะอยู่ประเทศไทยเลยเนาะบ้านห้วยลึก,กำอำเภอ จังหวัดเชียงไายเนาะขี่เคื่อไว้เนาะภาพอาจจะบอกไว้สักเก็นมาได้นะตามเบิ่งเพราะว่าสัญญาณบนแาอแหงมาได้เนาะ ไปซื้อเครื่องอยู่อยู่ไทยเนาะ<อ>นมีบรรยากาศนะประจนไทยประจนไทยสุบชีวิต มานำกัน3าคนรับคนหนึง <S 2> <S 2> <S ่งเลเกือ <C oughs> จากบ้านห้อยทองขึ้นไปบ้านห้อยลึกนาะบ้านห้อยลึกนี้เข้ากับอ,อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายพนะอดีจะข้ามไปซื้อเครื่อง ในที่เหือ่น้อยแบบนี้เนาะขึ้นเมือ่อนวันนี้มานำกันสร้างคนถังลังเป็นสุอร์เนาะอันนี้สุอร์ของพวกเฮาเลยเอร์เหือบรรยากาศนำคลองเดี๋ยวนี้กระทรวงก็แดดออกแข็ง้วเน,ะน,ะนะาะตรงนี้เนาะมันเป็น พอดีตอนบ่ายเลย12งโมงทุกคนชมบรรยากาศเนาะที่เหือจะข้ามไปซื้อเครื่องอยู่ไทยเนาะยู่ประเทศไทยอ่าฝั่งนี้จะเป็นอ่าไทยเนะาะฝั่งนั้นจะเป็นลาวเนะาะฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดเชียงไา้เนาะอันนี้เป็นเขตอ,อำเภออำเภอเวียงแก่นอ่าบ้านห้วยลึก บางนี้จะเป็นทางแ้งปกแก้วประเทศลาวเนาะบางนั้นแ้งปกแก้วเท่านั้นเป็นทางเมืองห้วยสายเนาะทางนั้นทางเมืองห้วยสายแ้งปกแก้ว เมื่อกี้ทางพุ่นนี้จางงามเนาะมาฮอตพีแล้วมันบ่ค่อยมีมังเฮีนเนาะทางเมื่อก,กี้นี่ว่าจะ,ะจะไลฟ์สดแล้วเนาะให้ทุกคนได้ชมนํากันแต่ว่าสัญญาณสัญญาณพอดีเนาะก็เลยไลฟ่พอด้แต่มาฮอตนี้มังเฮีนเริ่มบกพรีดทางทางล่างเมื่อกี้มังเฮีนไล่เนาะมังเฮีนไล่จางงามมางเฮีย้ยนจางเนาะ ไปกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจอ่าถ้าทางนุ่มน้อยบานนาทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เนาะเขาน่าจะมอมอจะหอแล้วเนาะไกลๆจะหอแล้ว นนนนคนคนหนึ่งแนาะมานำการซ้ำคนคนหนึ่งหลับคนเคน่นี้เนาะป่าว่าจะเป็นคนาทางไทยประเทศไทยหรือว่าคนทางประเทศลาวเนาะไปมาห้าสู้กันเป็นประจำเนาะเป็นการค่าไายกันกินเป็นด้าน ทองทิน่นครับปกติกับไปมาห้าก,กันเนาะช่วงหนึ่งเป็นช่วงโควิดช่วงกันทะเล้วนี้กับอะไรทํามาค้าขายหนำกันเนาะจะมีคนลาวเขาข้ามไปซื้อเครืองทางอ่าไทยเนาะคนไทยก็มาซื้อเครืองทางลาวก็มีสลับกันไปเนะาะก็ใช้ชีวิตของพ่อแม่ประชาชนอยู่เพ่นนี้ครับปกติกับเป็นแบบนี้ตั้งแต่กี่มาแล้วเนาะ เครือใยเครื่องซ้อยบางทีคนทางลาวเขาก็ข้ามไปซื้อทางไทยนะข้ามไปซื้อเครื่องอุปกรณ์การใซ่อยู่ในขัวเพืนนะ่อนเนาะแล้วไม่ได้เขาก็ได้ขึ้นมาซื้อเครื่องเครื่องใส่เครื่องซ้อยเนาะเดี๋ยวนี้กําลังขี่เรือขึ้นเมืองเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเหอทุกคนก็ได้ยินดีเพราะว่าเสียงจักเสียงจักเครือมันอาจจะค่อนข้างทีง่จะแหงนะ ก็เป็นวิถีชีวิตคนเคสเนาะซ่องฟังเนาะลาวไทยก็เป็นตั้งตดกีมาแล้วเนาะก็เป็นแบบนี้แล้วาการทํามาห้ากินก็ห้าปลาห้าปูห้าปลาตาม้ำโค้งนี้ก็ห้าตะนำกันอยู่เขี้นนี้นี่แหละได้มาแล้วก็ลาวค่ายไทยไทยค่ายลาวเนาะสลับปรับเปลี่ยนกันไปอันโชไลคนเราวอันคนลาวเขาอยู่เขี้นนี้นี่ห้าปลาได้แล้วเขาจะเอาข้ามไปค่ายอยู่ทาง ไทยเนาะดานที่อันคนทางเมืองพักทารือเมืองพาอุดมข้ามไปซื้อนี่จะเป็นตลาดเนาะจะเป็นด่านบ้านห้วยลึกและวก็อีกด่านนึงก็คือ,อด่านแจมป่องอบ้านแจมปองเนาะบ้านแจมป่องมันจะซื้อกับบ้านด่านทินปากลาว บางคนก็อาจจะบบกเคยมาแต่บางคนก็อาจจะเคยมาเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะขี่เหื่อนขึ้นบนซื้อเรื่องก็ปกติกาเวลาเราต้องการเครื่องกักข้ามเนาะข้ามมาสื้อบางนี้มันก็สะดวกสบายเนาะเอา มาทางน้ำเราเอาเหือเอาบทใด้ซือเครื่องไล่เนาะเครื่องใส่เครื่องซ้อยอยู่ในเหือเอาก็เอาเหือหน้อยแปบ,บนี้ามาแต่บ้านเค่นี้ก็เป็นปกติก็ใส่เหือแบบนี้แหละ เอาคีเรือขึ้นมาหอดนี้ก็เริ่มจมะมาหอดแล้วนะเนาะเห็นเห็นแพรแล้วเนาะแนะพ,พ,พ,พรแพรแก้มข้องอันนี้เป็นดานาบ้านห้วยลึกาทางอันอประเทศไทยเขาเจอกันว่าบานห้วยลึกเนาะแต่ทางลาวลอันนี้เจอกันว่าบานห้วยลึกจะเ,เป็นอันเดียวกันเนะาะบ้านห้วยลึกอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงใหมนะ นี้เหาเริ่มจากเข้าเข้ามาเริ่มจะจอดเหือแล้วเนาะสอบงคนจอดเหือเอาวันนี้เหาได้มาฮอดทางทาบ้านห้อยลึกเลยได้หนิจากเข้าไปจอดเหือเอมื่อกี้เสี่ยงจักอาจจะแห,ง,ห,หนงนะิดนึงเนาะมาซื้อเครื่องใส่เครื่องซอยอยู่นี่แหละบรรยากาศเนาะขี่เหือเมื่อกับพอสมควรได้หนิใช้เวลาได้หนิ ั่งเงือกเมย์ได้นะทุกคนเนนี้ได้มาฮอดแล้วเด่นเดี๋ยวจะได้ขึ้นมาซื้อเครื่องแล้วเนาะเราจะไปได้ถ่ายเนาะเดี๋ยวจะได้เป็นอะไรได้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดติดตามกด subscribe ทางนุ่มน้อยบ้านนาเลยเนาะเดี๋ยวเราจะได้จบคลิปก่อนเดียวเป็นอะไรได้เราได้เครื่องยังแล้วจะได้ถ่ายให้ทุกคนเบิรงอีกเนาะเราซื้อยังมาแดนเนาะเป็นอะไรได้แล้วจได้ไลค์อีกเนาะเพราะว่าขึ้นเมืองทางไทยนี่บางทีสัญญาณ ลาเขามันอาจจะบุกค่อยดีมันได้เนี่ยอันนี้สัญญาณคือจะบุกค่อยดีมันได้ตามบึงภาพนี้มันโบโบแจงมันไดน้โอเคนะเดี๋ยวได้ซื้นอนี่เราจิถ่ายทุกคนบึงเนะ